สวัสดีจ้า ลูกมายามแม่ลูก อันหม้อสงกรานต์แล้วเขาเลือกพาแม่มาเลี้ยงอาหาร สีเชียงใหม่เฮาแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> กินยายไหวมากกินแล้วก็นอน ได้นอนพักผ่อน <laughs> จะแม่นอันมีแหงสะดอกยายไหวเดี๋ยวนานได้มา โอ้ย จะแม่นสวยแม่นงามอย่าว่าสะอ่อนมือนะพี่น้องเอ้ยลูกหลานมา อันใบตะเภาเพิ่นปลูกอ้อมอ้อมนั่นนะแม่ว่านะแล้วบ่ได้ซื้อดีเฮ็ดใส่อาหารนะโอ้พอปานบ้านยายไหวอโรดสนอกเออ ลูกเต้าอันพาแม่มา เลี้ยงอาหารมาอยู่มากิน เป็นความสุขของยายไหว ยายไหวก็ดีใจ เออ ลูกเต้าบุญค้ำนำสู่เด้อลูกเอ๋ยเออ บารมีให้รุ่งเรืองเหลืองเลื่อมเบิดสุผู้สุคน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้กินอิ่มหนำสำราญบ่เห็นก็ได้มาเห็นนำลูกนำเต้านี่ล่ะบุญคุณ บุญแห่งบุญแต่ว่าแม่ว่าอาหารก็แซ่บแซ่บจะเดี๋ยวว่าให้ลูกอยู่ดีๆอันได้กินแล้วก็ได้นอนพักผ่อนได้มีมุงอันผู้เฒ่าดอกไม้อันที่ว่าคือบ้านยายไหวหั้นนะอันดอกคุณนายตื่นสายหั้นนะแล้วก็มันค่ำละบรรยากาศก็คนก็ทยอยมาเรื่อยๆอืมก็เลยว่าแม่ก็ว่าว่าแซ่บว่าดีว่างามสิแล้วเนาะบ่เห็นก็เคยเห็นหลานก็มายามพุ่นล่ะ หลานยายไหวน่ะ มาแต่อุบลที่ไปเก็บบักสดานะนี่แหละยายไหวก็ได้น้อยนึงยายไหวก็ได้ไปเที่ยวอุบลสงกรานต์เบิ่งดอกไม้ก็ได้พุ่นน่ะหลานก็ได้เออยายไหวก็ชื่นใจนำหลานนี่ล่ะ อันใดก็ได้เออ มีน้ำตก มีอันใด
บ้านเรา
นี่แหละความสดชื่นนำลูกนำหลาน แห่งอันใดดีได้งามความดีความงามนะถ้าทำความดีหรืออย่างลูกเฮาดีเฮาก็ดีใจ เออ ถ้าเฮาอันดีเฮาหยังนะชื่นบานแม่ก็ได้อืมเป็นความสุข
และอันนี้
ของพ่อของแม่ของลูกของเต้า
อาย
เออ ลูกหลานก็ได้ อาหารก็อร่อยพี่น้องกลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อเอาล่ะได้นอนตื่นนึ่งเพื่อแม่นจักว่าแม่นดอกอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยงาม เนี่ยเออ ทีแรกยายไหวแม่นดอกว่ามันดอกพลาสติกบ่แม่น มันเป็นฟุ้ม
อันนี้คือเพื่อนเรานะคะ
อืม มันเป็นฟุ้มงามดีว่ะสดชื่นยายไหวมักดอกไม้อยู่แล้วเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้ออาหารดีๆ ลูกเต้าพามากินบ่ได้กินก็ได้กินจังซี่ได้เห็นได้หยังนำลูกบุญค้ำนำสู่
นี่คือบ้านเรา
สละสวัสดีจ้า